ใส่ได้เสยนี่แหละครับ ลองเบิ่ง จอมึงนี่นะครับ เข้าไปเรื่อยๆสวัสดีครับ พบกับผม เรื่อยๆครับ Channel วันนี้สิมา DIY ครับเฮ็ดแนวดักแมลงแบบง่ายๆบ้านๆเฮาเนาะครับเนาะ นี่แหละสิ่งที่เฮามีก็คือนี่แหละครับ ขวดน้ำที่บ่ใช้แล้ว หนึ่ง ขวด น้ำ พลาสติกนะครับที่เราบ่ใช้แล้วแต่ว่าให้มันทึบจักหน่อย เจาะรูนะครับเนาะเจาะรู เจาะรูเพราะว่าแมลงกะว่าให้แมงวันบินเข้าได้นะครับเนาะ ติดตามนำกันครับ ตอนแรกครับ ต่อกันเลย เอากลับมาเทียบเจาะหูกะว่ามันเข้านี่ได้นี่ ปึ๊บ ขีดนะครับเนาะ ขีดเพื่อว่า ต่อแล้วก็เอางัดตัวนี้เข้า ต่อเลย เจาะได้แล้วครับ ใส่ครับ มาเลยครับ เดี๋ยวเฮ็ดจั่งใดต่อไป เบิ่งครับว่ามันสิเข้าบ่เข้า ผมก็ลองเบิ่งคือกันล่ะ ครับจั่งซี้ล่ะ นี่ ในนี้มันสิมี พวกอาหารอิหยังที่ว่าคาวๆเนาะ นั่นได้กินมันก็สิบินเข้ามานำรูนี่แหละครับ รูปึ๊บ พอเข้ามานี่แล้วตามสัญชาตญาณของแมงวันมันสิออกหาหม้องสว่างๆครับมันสิบินปึ๊บ บินออกมานี่ปั๊บ นี่ปึ๊บมันเมื่อแล้วก็ตกลงนี่ครับอ่ะเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวไปวางทดลองหน้าขยะว่ามันสิเข้าบ่ เบิ่งนะครับเด้อ ครับผมหลังจากทดลองแล้วครับ เห็นแมงวันบ่ครับ นี่ บินดู นี่ครับ เข้าดี นี่ นี่ บินอยู่นี่ครับ สองตัว แต่ว่าในนี้เราต้องเอาอิหยังก็พวกคาวๆพวกปลาหมึกอิหยังใส่เลยครับเพราะมันมักของคาว แต่สัญชาตญาณของมันมันก็ปึ๊บพอเขามันแมลงวันมันสิมักที่สว่างครับ เข้ามาแล้วมันก็สิบิน เห็นบ่นี่นี่นี่ นี่สองตัวนี่เห็นบ่ เข้ามาแล้วมันออกบ่ได้ครับ นี่ นี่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  นี่มีสองตัว ลองมึงนะครับได้ นี่ เห็นบ่ ตั้งไว้ข้าวหนึ่งนี่ แต่ว่าแมงวันบ่ค่อยมีเราก็เลย มีได้ซ้ำนี่แหละครับสองตัวแต่ว่ามันเข้าอีหลีครับ ลองมึงง่ายๆครับ วิธีดักแมลงวันครับ <laughs> ภูมิปัญญาชาวบ้าน ใส่วัสดุที่เหลือ จากใส่ชีวิตประจำวันเราเลยครับลองมานะครับเด้อ ครับหาวิธีมาแนะนำครับ การดักแมลงวันแบบบ้านๆนะจังไดก็อย่าลืมติดตามนะครับเด้อช่องเรื่อยๆครับสำหรับ อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเด้อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับ ถ้าเบิ่งสิมีคลิปหยังมาให้เบิ่งนี่ล่ะ สวัสดีครับ